สวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดมินจะมาสอนการอัปเกรด คลาสไซบอร์กเป็นเลเวลสองกันนะครับซึ่งงานไทยก็มีแค่สองงานไทยนั่นเองมา เนี่ยหนึ่งสอง ให้ทุกคนลองอ่านดูแล้วกัน ง่ายง่ายเดี๋ยวแอดมิน จะพาทุกคนไปอัปเกรดกันโอเคแล้วเพจแอดก็คืออะไรเยอะมากแอดก็เลยไปสูบมาจน ได้ตัวนี้มาไม่รู้ว่ามันช่วยดังอะไรบ้าง แต่ก็ใส่ไปก่อนมีตังสามดาวโอเคแต่เรามาสร้างตี จะมีครบไหมนี่ห้าคน ให้ดูสิครบไหม ว่าครบพอดีเป๊ะ โอเคหลังจากที่ออกเข้าแมปมานี่นะใส่บอกเราจะมีก่อนเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันเพราะเราต้องงานที่จะเข้าใหญ่แมปพี่ใหญ่ขึ้น โอเคโอเคเรามาลองใช้ปืนในโซปิวกันเอ้ย นัดเดียว อ่าใช้ควัน ไม่ทันกินก็ตายหนีไปก่อนเนี่ยเลเซอร์ปิ้วเดียวจบ แต่ว่าถ้าเป็นหมาป่าก็สองปิ้วเนี่ยนะครับ อิงหมาป่ากันดีกว่าอ่าไม่ถึงปิ้วอ่ะอ้าวมันจะไล่ผมเออนี่เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บเห็นไหมไม่รู้เก็บก่อนเก็บไปก่อน เออไปวิ่งไปปิ้วใส่หมาป่าเออปิ้วปิ้ว นี่ ปิ้วแล้วก็วิ่งปิ้วแล้วก็วิ่งไม่มีอะไรยะแค่ปิ้วแล้วก็วิ่งแล้วก็เก็บ แล้วก็ปิ้วแล้วก็วิ่งปิ้วแล้วก็วิ่ง ถ้า ถ้าไรเซอร์มัน reload ไม่ทันแล้วก็วิ่งอยู่อย่างนั้นแหละวิ่งในเราแบบวิ่งอยู่กับเราจะเราจะมาปลาแล้วก็ปิ้ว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 ไม่โดนเลยเออปิ้วไหมเออปิ้วแล้วก็วิ่งปิ้วแล้วก็วิ่งแล้วก็เก็บ นั่นแหละ แค่นั้นเลยง่ายมาแล้วก็ปิ้วปิ้วแล้วก็วิ่ง บาเดียวแอดจะพาทุกคนไปดูที่แอดไปปิ้วปิ้วปิ้วใส่นะฮะโคตรง่ายบอกเลยว่าง่ายมากตั้งแต่มีปืนเลเซอร์นั้นขาจะบอกคือแบบ ได้จริงมันแค่ปิ้ว แล้วก็วิ่งปิ้วแล้วก็วิ่งแค่นั้นจริงๆ แต่นี่แอดกระจอกไปไหน โดนมาลุมทุยเลย ครับก็ใครอยากได้คลาสไซบอกมาราคาถูก ไก่ตันเพชรมีขายที่ร้าน Domibux เท่านั้นนะครับ